วัดดอนขนาก ดอนขนาก อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ได้มากับเพื่อนป เจ็ด โรงเรียนชุมชนวัดราชนิยม ตำบลราชนิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี จำนวน แปด คน
หอมมากเลยหอมมาก
มารถตู้คุณจำนงวิลาวัน ไปไหว้พระปฐมเจดีย์มาแล้วเมื่อเช้านี้ นี่วัดที่สอง
ตาลสดนะคะวุ้นมะพร้าว
นี่พญานาคราชเพียบเลย ใบสีเล็กใบสีใหญ่ บูชาปู่พญานาคได้ พระมุจลินพญานาคเก้าตระกูล วัดดอนขนาด จังหวัดนครปฐม โอ้ย อุ้ย พระนอน ข้ามสะพานไปเลย ข้ามสะพานไปตรงฟักทองอ่ะ ฮะ เหรอ ถ่ายใหม่ดิ เนี่ยมาถ่ายตรงเนี้ย อาจารย์แช่ม เนี่ยมาถ่ายตรงนี้เนี่ย
เนี่ยทางเข้าทางเข้าทางเข้า
เนี่ยเวลาพระดาวเข้ามาจะถ่ายตรงนี้ พระดาวผมเห็นมาเรื่อยเลยวัดเนี้ย ผมนึกว่าอาจารย์แช่มมากับพระดาวแล้ว พวกนักซิ่ง พวกพระดาวอ่ะเขามากัน เห็นมาถ่ายรูปตรงนี้ประจำเลย
เอามามาถ่ายไหม
อ่ะ อ่ะ
ถ่ายรูปเข้าเข้ามาด้วย นัดนัดที่ไปตรงนี้หน่อย
อ่ะ
อ่าหนึ่งสอง โอเคเอายาวๆมา อ่าไป
พอถอดแว่นแล้วมัวเลยอ่ะ ขอมั่ง <laughs> จันแช่มเขาบอกขอมั่ง เขาบอกขอมั่ง ศรีลาบอกขอมั่ง
ขอมั่งเถอะ
วัดดอนขนาก อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันที่
รุ่นนักเขาก็ถ่าย
สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกแปด แดดร้อนเปรี้ยงๆ <laughs> แดดร้อนเปรี้ยง
บางองค์ว่าไม่บาง
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
ตั้งเดินมา
ใกล้เที่ยงแล้ว แดดร้อนเปรี้ยง
สวยงามค่ะสวยงาม
สวยงาม